สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ของเจส้มหวานทุกๆคนเด้อ มาเมื่อนี้ก็อยากสิมา ฝากช่องกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆทุกคน ฝากช่อง YouTube ช่องน้อยๆ ชื่อว่าช่อง ส้มหวาน Channel เนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากมีเพื่อนนั่น ได้ครบพันนั่นล่ะอยากไลฟ์สดไลฟ์หยังคือเพิ่นแน่สิได้อยากไปโซไปเว้านะ อันเจสมก็เป็น FC ของพี่หญิงพารวยขอ อนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พี่หนูหิน แล้วก็น้องชายบ่าวหงแดงแล้วก็อ้ายบ่าวหนองคายแล้วก็น้องชายหงแดง แล้วก็พี่ตาแฟมิลี่ขออนุญาตเอ่ยชื่อทุกๆคนที่เราติดตาม นะคะ ที่เจสมหวานติดตามเพิ่นเบิงเพิ่น เวลาเพิ่นไลฟ์สดก็เข้าไปกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เพิ่นจังซี่นะ แล้วก็อีกหลายคนอยู่ที่ติดตามเนาะ แล้วก็ ไอ้สอดไอ้แม็กผู้ใดหมู่นี่ล่ะที่ เจสมหวานไปเป็น FC เพิ่นไปกดติดตามเพิ่นเนาะ ก็อยากฝากช่องน้อยๆนี่แน่เด้ออัน เพื่อนๆทุกคน คันผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ อันมากดติดตามให้แน่มากดมาซอยติดตามซอยผลักดัน เนาะ บ่ได้เฮ็ดสร้างรายได้อิหยังดอกแค่อยากมีเพื่อนถึงพันแล้วก็ไลฟ์สดได้แค่นั้นก็อยากเว้าอยากโซเรื่องนั้นเรื่องนี้เห็นเพิ่นไลฟ์สดแล้ว ข้อยก็อยากไลฟ์อยากเว้าคือเพิ่นเนาะ อันคันแขวน่ะนะผู้นั้นเว้าให้ผู้นี้ผู้นี้เว้าให้ผู้นั้น ก็อยากเว้าเว้านี่หมายถึงบ่ได้ไปใส่ร้ายผู้ใดดอกก็เว้า เอาตามความเป็นจริงนั่นล่ะจ้า เนาะเป็น FC หลายคนอยู่ เป็น FC แล้วก็ไปติดตามหมู่เพิ่น ก็ฝากในเด้อจ้าเด้อฝากลงคลิปอิหยังไปก็ฝากเบิ่งให้แน่ฝากกดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องปองไปเอ้ย เจสมกะ เป็นคนใหม่เป็นสมาชิกใหม่และเฮ็ดบ่ทันได้เป็นเนาะ จักสิเฮ็ดคลิปอีหยังซั่นเด้ เห็นคลิปเพิ่นฟ้อนก็ลองเอามาเฮ็ดมาฟ้อนเบิ่งจังซี่นะจากคนที่เฮ็ดหยังบ่เป็นอยากอายกล้อง ก็ มาเฮ็ดมาลองเฮ็ดเบิ่ง มาลองฟ้อนใส่กล้องเบิ่งแล้วก็เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามด้วยจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคนที่มากดติดตามมาให้กำลังใจเจสมหวานเนาะเฮ็ดคลิปอิหยังลงไปเพิ่นก็เบิ่งดีดี คลิปก็สิ บ่มี อิหยังหลายดอกเพราะว่ากะเย็บผ้าอยู่บ้านเนาะ เย็บผ้ากันเปื้อนอยู่บ้านนี่ คลิปก็สิมีนำนี่ล่ะ ท่งนาหน้าบ้านนี่ล่ะ คลิปของเจ๊ส้มเนาะ เดี๋ยวสิพาไปชมท่งเด้อบัดนี้เด้อ เจ๊ส้มสิพาไปชมท่ง เดี๋ยวสิเบื่อ เดี๋ยวสิเบื่อหน้าเจ๊ส้มเนาะ สิพาชมทุ่งเด้อบัดนี้ ข้างบ้าน หน้าบ้านเจ๊ส้มก็สิเป็นท่งนา ข้าวเขียวขจี ตอนนี้ฝนก็รินแมะๆ อยู่ รอบบ้านก็สิมีต้นบักม่วงบักยม นี่ล่ะ แล้วก็ท่งนา นาเขาเจ้าหมู่เพิ่น อันตัดต้นอันนี้เบิ่งกำลังโป่งงามงาม ดอกเหลืองๆ นี่เพิ่นเอิ้นดอกอีหยังบุ แต่รอบบ้านก็สิมีแต่ของอยู่ของกิน บักสีดา บักเขียบ ต้นแคนี่ ต้นม่วงก็กำลังเอามาปลูกใหม่ ปลูกใหม่หลายต้นอยู่ นี่ล่ะจ้า บรรยากาศรอบบ้าน รอบบ้านหน้าบ้านเจ๊ส้มก็สิเป็นท่งนา อากาศดีเขียว แนมไปไสก็เขียวเนาะ ฝนรินแหมะๆ อยู่ตอนนี้ สิพาไปเบิ่งบักพริกน้อย บักพริกขี้หนูสวน นี่ แกมกับลาบงัว แกมกับอัน อิหยังล่ะ ส้มหมูส้มปลา อิหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ รอบบ้านก็สิมีแต่ของกินของฮั้วของสวน เป็นบักพริกน้อย อันนี้ก็สิเป็นใบยอกำลังป่ง หลังจากที่อันแมงจีนูนกินเกือบเบิดแล้ว กำลังป่ง โอ้ นี่เด้ นี่ แมงบง ข่อยบี้เจ้าตายก่อน เจ้ามากินใบอันนี้ข่อย